สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ สวัสดีนะครับ ก็เราได้มาวันนี้นะฮะ4 ชิ้นนะครับมีชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เด็ดมากเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยนะครับเปิดไฟเปิดแฟลช อ้าว ชัดไหมฮะ ชัดไหมเอ่ย นะฮะ พันผูกกบเกี้ยว เป็นของมงคลของทนสิทธิ์นะครับเถาวัลย์นะครับ นี่ก็เช่นกันนะฮะ รับรองว่าแท้แน่นอนดูจากรอยดินเห็นไหมครับถ้าไม่เห็นซูมเข้าไป นาน เห็นไหมฮะนานชัดเจนไหมอ่ะนี่ก็ซูมเข้าไป เห็นไหมครับแต่อันนี้ที่เรารัดไว้เรากลัวว่าคือเขาจะคลายตัวนะฮะแต่ถ้าถามว่าแข็งไหมแข็งจะเคาะให้ดูก็ได้นะครับ ดู แข็งไหมแข็งเรากล้าเคาะให้ดูนะครับ เพราะว่าบางอย่างก็จะอ่อนนะเขาจะอ่อนนะบางช่วงเขาก็จะอ่อนนะครับแต่ช่วงที่ผูกอย่างเงี้ยเขาจะแข็ง นะฮะเหมือนกับอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะแข็ง เห็นไหมฮะ นะอันนี้ก็ พันผูกเช่นกันนะครับ แต่ว่าผูกร้อยมั่วหน่อยนิดนึงนะฮะอยู่ตรงไหนแล้ววะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ที่เพิ่งได้มาเช่นกันนะฮะ <coughs> อันนี้ผมตัดความยาวมาเลยนะฮะเป็นไม้เท้าได้นะครับ ตัดความยาวเป็นไม้เท้าได้เลย นะฮะ เนี่ยดูรอยเห็นไหมพอไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคลายตัวอย่างเงี้ยเรากลัวแบบนี้ไงนะฮะ เวลาจัดส่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางหลวงพ่อหลวงปู่ท่านบางท่านนำไปทำเป็นไม้เท้านะครับ แล้วดูอันนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย รูปทรงเขา อันนี้ไม่ได้ผูกนะเขาม้วนกลมอย่างนี้เลยนะดูเลย เห็นไหมฮะ ให้ดูอ่ะ เห็นไหม ชัดไหมฮะนี่เขาขยื่นตัวออกนี่ไงเขาขยื่นตัวออกนะฮะแต่พอเราดัดลงมาก็เข้า นะครับเนี่ยเขาจะเข้าอยู่รอยเขา เห็นไหม จะเข้าอยู่รอยเขา หมุนให้ดูเลยนะครับ เป็นของมงคลของทนสิทธิ์นะฮะลองศึกษากันดูก่อนได้นะครับ ก่อนจะทักมานะฮะ เห็นไหมฮะไม้เท้าดู ลงมานี่ นะครับลงมานี่ นะฮะแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง เห็นไหมฮะ นี่เสร็จตรงนี้เนี่ย นะครับแต่เดี๋ยวเจอเส้นนี้น่ะพิเศษกว่า นะครับผมก็เพิ่งได้นี่แหละ ส่วนอันนี้ก็ เป็นเหมือนแบบ พญางู ขดตัวนึกออกไหมฮะ นึกออกไหมหรือว่าเป็นพระก็ได้แล้วเราจะจินตนาการนะครับเนี่ยดูข้างหลังเดี๋ยว เหมือนไหมดูเดี๋ยว ท่านคิดว่าเหมือนไหมครับ เป็นของมงคลของทนสิทธิ์นะฮะ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับชิ้นใหญ่หน่อย ก็ที่มีใน YouTube ท่านหนึ่งนะฮะทักขอไลน์มานะครับขอเบอร์ติดต่อทางไลน์นะฮะถ้าเห็นใน YouTube นะครับเบอร์โทรผมนะครับเพิ่มในไลน์ได้นะครับ ID ไลน์นะฮะ0619185753นะครับหรือว่าในเฟซก็จิรโรจน์นะครับหลิ่มพิพัฒน์ ค้นหาดูนะครับหรือเบอร์โทรสายตรงนะฮะเพราะว่าผมไม่ตอบรับเพื่อนมั่วครับผม นี่ดินเดี๋ยวนะ ได้ครับอันนี้เพิ่งได้มานะเดี๋ยวดูให้ดูได้ เห็นไหมฮะสดๆเลยนะ สดจริงนะครับกล้ารับประกันว่าสดจริง สดจริงนะครับบอกได้เลย สดจริงนะฮะได้มาวันนี้นะครับ ท่านไหนชอบสนใจทักได้เห็นไหมฮะ เห็นไหม อันนี้ธรรมชาติเลยนะท่านดูเด็เห็นไหม ธรรมชาตินะครับ บอกได้เลย ชอบชิ้นไหนก็สอบถามทักกันได้นะฮะตอนนี้ก็เวลา4 นาทีเข้าไปแล้วจะ5 นาทีแล้วนะ ก็ไล่ดูอีกทีนะครับ ไล่ดูอีกทีนี่คือของมงคลของทนสิทธิ์นะครับ เป็นของดีจากป่านะฮะ พุทธคุณในตัวตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่มีมานานนะครับผม ดูรอยเกลียวเขา แน่นๆนี่นะฮะหลายท่านที่ชอบอย่างนี้นะ ดูดิแน่นไหม ผมดูบางช่วงอยู่นะครับบางช่วงเหมือนกับว่าจะมีผูกซ้ำด้วยนะ ผมกำลังได้ดูอยู่นะครับ เนี่ยเหมือนกับตรงเนี้ย เห็นไหมท่านเห็นไหม นะฮะเหมือนกับผูกซ้ำนะ ครับหนึ่งจุดนะแต่ที่แน่ๆตรงนี้ครับ นี่ก็ผูกใช่ไหมฮะตรงนี้ก็ผูกนะ เห็นไหมครับให้ดูตรงนี้เห็นชัดหน่อย ผูกไหมเนี่ยโผล่มานี่เลยครับนี่ทะลุมานี่ ทะลุขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ อันนี้2 จุดแล้วใช่ไหมฮะ สองจุดแล้วนะสองจุดแล้วนะมาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม3ผมดูแล้วเหมือน3 จุดนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาผูกของเขาเองนะเนี่ย เดี๋ยวส่งให้ดูอ่ะเห็นป่ะไม่มีรอยนะครับไม่ได้ว่าผมเอามายัดผูกเองนะผมบอกได้เลยนะเนี่ยถ้าคนดูเป็นจะรู้นะครับ คนดูเป็นจะรู้ว่าธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะไม่ใช่ฝีมือคน นะครับผม ดูดิผูกไหมเนี่ยดูเอา เห็นไหม ผูกไหมเป็นชั้นเลยเนี่ย นะฮะผูกเส้นนี้เนี่ยร้อยไปนี่ร้อยไปนี่ทะลุขึ้นมานี่ นะครับนี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็ถือนี่เถาวัลย์มือหนึ่งนะครับ โทรศัพท์มือหนึ่งนะฮะอาจจะลำบากนิดนึง นะครับเพราะแทงขึ้นมานี่ เส้นล่างเลยแทงขึ้นมาเลย นี่ โชคลาภเมตตาค้าขายนะครับมัดจิตมัดใจ นะฮะเนี่ย ดูได้นะครับ เส้นเนี้ยเด็ด บอกได้เลยเส้นเนี้ยเด็ด จากที่ผมดูนะผมว่า3ผูกนะครับ3ผูกบอกได้เลย ตรงเนี้ย1ผูกแล้ว นะครับแต่ตรงนี้ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่มีเปอร์เซ็นต์ว่าผูกนะครับเพราะว่าเขาตุ๋ยขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ อ้อมมานี่ นะครับ1จุดนะตรงนี้นะแล้วก็นี่2จุด เห็นไหมครับ นี่ร้อยออกรูนี่มาเลย ดูไกลนิดนึงนะฮะให้ดูไกลนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่อันนี้เขาร้อยเองนะนี่ท่านดูจากรอยนี่รอยดินนะ ท่านดูจากรอยดินนะครับของผมขายจิรโรจน์ต้องชัดเจนนะครับ ดูได้เลยนะฮะ มีรอยตะไคร่เกาะอยู่เลยนะครับ2จุดเลย3จุด นะครับ ทั้งหมด3จุดฮะเส้นนี้นะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยแต่จากที่ดูแล้วผมว่า3จุดนะครับ อ่ะโอเคครับ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขออาบน้ำหน่อยร้อนไม่ไหวครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์นะครับ ไม้เท้าก็มีนะฮะไม้เท้ายาวประมาณ1.20 เมตรนะครับ1.20 เมตรนะฮะเพราะว่ายาวมากกว่านี้ส่งลำบากครับ นะฮะ ให้ดูภาพรวมนะครับ สนใจทักได้ครับผม จะ8 นาทีแล้วฮะ อันนี้ก็ผูก แต่เป็น2เส้นผูกนะครับ เป็น2เส้นผูก นี่ก็ถือว่าผูกนะครับผมบอกได้เลยถ้าท่านศึกษานะท่านจะทราบว่าผูกอย่างจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะฮะ และแข็งโป๊ก ดูรอย เห็นไหม นี่นะครับนี่อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ